ดาวศุกร์นะคะ สอง เมษายนย้ายเป็นมหาอุดในภพเรือนการเงินของชาวกุมนะคะ จะเกิดความคืบหน้าเรื่องใดเมื่อดาวศุกร์มีกำลังสูงกำลังแรงให้กับชาวกุมไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดที่ลัคนาราศีกุมรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงชะตาเรื่องการพยากรณ์อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดาวศุกร์นะคะเป็นดาวที่โคจรในแบบรายเดือนนะแล้วก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพันธุและสุภะของชาวกุมนะคะ ในช่วง สองถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ เดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนการเงิน แล้วก็มีกำลังสูงส่งเป็นมหาอุดนะคะ มหาอุดเป็นกำลังขยายของดวงดาวนะ มหาอุดก็คือเยอะคือมากนะ เมื่อมีกำลังสูงกำลังแรงในเรือนการเงินนะคะ ดาวศุกร์นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องสุภะนะคะ ก็คือเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องการลงทุนเรื่องความก้าวหน้างอกเงยทางการเงินนะ เมื่อมีกำลังแรงนะคะ บ่งบอกชาวกุมช่วงนี้ก็มีจังหวะเห็นช่องทางการหารายได้หาผลประโยชน์นะคะ อาจจะเป็นลักษณะลงทุนเยอะได้ด้วยในช่วงนี้นะ อาจเกี่ยวเนื่องกับเรื่องพันธุนะคะ ก็คือเรื่องสถานที่อาคารบ้านช่องสินทรัพย์รถยนต์ต่างๆนะ เรียกว่ามามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องการงานการหาผลประโยชน์รายได้ของชาวกุมในช่วงนี้นะคะ บางท่านได้รับการเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะในเชิง งานใหญ่เรื่องของการรับผิดชอบอะไรที่เป็นลักษณะยอดใหญ่ยอดเยอะก็ได้นะ เนื่องจากดาวศุภะมามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองของชาวกุมนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องของญาติพี่น้องนะ หรือว่าคนในบ้านในครัวเรือนมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ทางการเงินนะ เรียกว่าบางท่านก็ส่งเสริมบางท่านก็มีภาระค่าใช้จ่ายในเชิงการเงินได้นะคะ นอกจากนี้ดาวศุกร์นะคะ จากเดิมที่อยู่กับดาวเสาร์คู่ศัตรูนะ เมื่อย้ายภพเรือนก็มาอยู่กับราหูแทนนะคะ บรรยากาศเมื่อดาวศุกร์มาอยู่กับราหูนะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่ชาวกุมอาจจะใช้เวลาทุ่มเทโฟกัสบางอย่างเกิดขึ้นนะ กับเรื่องการหาเงินหาทองนะคะ กำลังขมักเขม้นนะ ทำกิจกรรมบางอย่างในเชิงเงินเงินทองทองนะ หรือว่าช่วงนี้นะคะ สนใจใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุน การเทรด การต่อยอดต่างๆ ในทางการเงินผลกำไรได้นะคะ ดาวศุกร์ยังเป็นตัวแทนเรื่องสุภะนะ ช่วงนี้ก็จึงมีเกณฑ์เกิดไอเดียทางการเงินเกิดขึ้นนะ บางคนก็อยากจะริเริ่มลงทุนนะคะ เป็นจังหวะขยับขยายทางการเงินที่มาพร้อมกับเรื่องการใช้เงินด้วยนะ ดังนั้นช่วงนี้เรื่องเงินทองนะคะ เมื่อดาวศุกร์ย้ายก็จะมีจังหวะใช้จ่ายแล้วก็มีจังหวะหามาเพิ่มได้ด้วยนะคะ ชาวกุมในช่วงนี้นะคะ เรื่องของดาวอาทิตย์จะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินนะ ก็คือเรื่องคู่ครองเรื่องหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะคะ บางท่านก็คือเงินทองช่วงนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศตรงข้ามนะ คนที่เข้ามาคบหาได้นะ โดยในช่วง สิบสาม เมษายนนะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่ดาวอาทิตย์ก็ขยับย้ายอีกดวงหนึ่งด้วยนะคะ ดาวอาทิตย์จะเป็นเจ้าเรือนปัตตนิเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะนะคะ ไปเป็นคู่มิตรกับเรื่องเงินทองและลาภผลของชาวกุมนะ โดยถือว่าเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะ ดังนั้นดาวอาทิตย์มีกำลังเป็นมหาอุดนะอีกดวงหนึ่ง ส่งผลเป็นช่วงหลังสงกรานต์นะคะ ที่ชาวกุมก็อาจจะเป็นจังหวะหาเงินเกี่ยวข้องกับ partner นะ มีผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นนะ หรือเป็นไปในเชิงเรื่องของการ มีหุ้นส่วนคู่ครองมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการเงินมากขึ้นนะคะใครที่ไม่มีคู่ครองถือว่าอาจจะเกี่ยวข้องเพศตรงข้ามเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือคนที่มาเกื้อหนุนทางการงานการเงินนะคะมีจังหวะได้ลาภจากเรื่องงานที่เกี่ยวข้องในแวดวงสาขาที่ทำอยู่นะบางทีก็เป็นกลุ่มเป็นทีมเพื่อนชักนำนะคะหรืองานอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนหลายฝ่ายหลายส่วนช่วงนี้บางทีนำลาภผลรายได้รายรับเป็นเงินก้อนมาได้นะเนื่องจากดาวห้าหนึ่งนะคะถือว่าเป็นคู่มิตรในเรือนของเพื่อนฝูงแวดวงสังคมของชาวกุมนะคะมีจังหวะได้เกี่ยวข้องกับลูกค้าที่มีชื่อเสียงก็ได้นะก็คือเขาอาจจะมีเครดิตดีในทางสังคมการงานก็มาเกี่ยวข้องกับชาวกุมในช่วงนี้นะคะหรือว่าได้ไปเกี่ยวข้องกับลูกค้าที่มีลักษณะเป็นหน่วยงานองค์กรนะหรืออะไรที่เป็นเชิงข้าวของราคาสูงราคาแพงนะซึ่งต้องไปเกี่ยวข้องในเชิงสินค้าก็ได้นะหรืออะไรที่เป็นการเข้าไปเกี่ยวข้องกับแวดวงที่เป็นทางการนะส่งผลเป็นเครดิตเป็นเรื่องของผลงานนะที่ส่งผลดีกับชาวกุมในช่วงนี้นะคะ การงานและลาภผลของชาวกุมนะเรียกว่าหลังปีใหม่ไทยนะคะก็มักจะต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่นนะเนื่องด้วยดาวที่เกี่ยวข้องมีกำลังสูงกำลังแรงนะคะก็มาเกี่ยวข้องกับเรื่องการร่วมหุ้นลงทุนการมี partner การจับมือร่วมกันหรือว่าการที่จะต้องมีการก่อเกิดของคู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ สำหรับชาวกุมนะคะในช่วงที่ผ่านมามีดาวไปรวมอยู่ในเรือนการเงินหลายดวงนะคะโดยเฉพาะราหูนะก็คือไปเป็นคู่ศัตรูกับดาวพุธนะคะและดาวพุธก็เดินโคจรผิดปกติยาวนานกว่าที่เคยนะดังนั้นก็จะเป็นปัญหาความติดขัดล่าช้าทางการเงินได้นะคะบางช่วงก็มีความตึงทางการเงินเกิดขึ้นนะเนื่องจากดาวคู่ศัตรูเนี่ยเขาไปทะเลาะวิวาทกันอยู่ในกระเป๋าเงินของชาวกุมนะคะ เมื่อดาวศุกร์ย้ายนะสองเมษายนนะคะถือว่ามาส่งเสริมนะให้เรื่องการเงินการทองมันมีการขยับคืบหน้าดีขึ้นนะคะ อย่างไรก็ดีชาวกุมจะยังคงมีดาวพุธกับราหูนะคะที่ยังคงอยู่ในเรือนการเงินไปจนถึงปลายเดือนเมษายนนะคะรวมทั้งดาวอังคารเสาร์ก็ทับลัคนาด้วยนะเรียกว่าเป็นคู่ศัตรูที่สัมพันธ์กับภพเรือนหลักๆของชาวกุมในช่วงนี้นะคะ บรรยากาศโดยรอบของชาวกุมนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะช่วงนี้เปลี่ยนแปลงผันผวนได้ง่ายนะคะโดยเฉพาะ เรื่องการงานนะอย่างที่บอกว่ามักเกี่ยวข้องกับกลุ่มสังคมนะแต่เมื่อมีดาวคู่ศัตรูมาเกี่ยวข้องนะคะอาจจะเป็นลักษณะโยกย้ายทางการงานได้นะคะเปลี่ยนแวดวงเปลี่ยนสังคมนะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในลักษณะแวดวงการงานเดิมๆได้นะคะมีปัญหาในเชิงคนในกลุ่มในทีมบางคนนะส่งผลให้มันต้องแก้ไขปัญหาก่อนที่จะมีความคืบหน้าเคลื่อนไหวนะคะหรืออาจจะเป็นไปในเชิงการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมมันแฝงไว้ด้วยความที่ไม่ค่อยกลมเกลียวกันมากเท่าเดิมนะเนื่องจากดาวคู่ศัตรูส่งผลในช่วงนี้นะคะคู่ศัตรูทับลัคนานะส่วนหนึ่งระมัดระวังเรื่องการแยกย้ายการแตกหักได้ง่ายนะคะเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องทัศนคติไม่ตรงกันนะคะรวมทั้งดวงดาวยังส่งผลให้เรา มีลักษณะอารมณ์ใจร้อนด้วยเนื่องจากดาวอังคารก็ทับตัวตนอยู่นะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะถือเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะของทุกราศีนะคะก็คือมันจะไปจังหวะดาวผิดปกตินะคะมีคู่ศัตรูบ้างคู่ส่งเสริมบ้างรวมทั้งดาวบางดวงก็มีกำลังแรงนะคะรวมถึงดาวพฤหัสจะมีการขยับย้ายในช่วงสามสิบเมษายนนะซึ่งจะไปเป็นปทุมเกณฑ์ของชาวกุมนะคะดังนั้นความเปลี่ยนแปลงอุปสรรคต่างๆการแยกย้ายต่างๆช่วงนี้นะบางทีมันก็นำพาไปสู่เรื่องของความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นได้นะในช่วงหลังเมษายนสำหรับชาวกุมนะคะ โดยทิศทางเรื่องเงินทองและลาภผลของชาวกุมนะคะก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะเนื่องจากดาวพฤหัสก็ย้ายกันทุกปีนะคะรอบนี้ก็ย้ายเข้าสู่ภพเรือนพันธุนะดังนั้นปทุมเกณฑ์ก็คือเกณฑ์ในการดึงดูดนะมีเรื่องของเสน่ห์นิยมนะเหมือน อ่าแมลงที่มาตอมดอกบัวนะดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าส่งผลดีในเชิงการเงินการทองนะเมื่อไปอยู่ในภพเรือนพันธุนะคะก็โดดเด่นนะในเชิงเรื่องสินทรัพย์นะคะเรื่องการงานที่ต้องอาศัยสถานที่ตึกรามอาคารบ้านช่องนะรวมทั้งใครที่ใช้ ยานพาหนะหรืออยู่ในแวดวงยานยนต์นะมันก็จะส่งผลดีกับเรื่องเงินเงินทองทองในส่วนเหล่านี้นะคะ ดาวพฤหัสจะไปเล็งภพเรือนการงานด้วยดังนั้นถือว่าหลังเมษายนนะทิศทางเรื่องเงินทองลาภผลของชาวกุมนะคะก็น่าจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะโดยเฉพาะเมื่อดาวคู่ศัตรูต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นดาวรายเดือนเขาเดินแยกออกจากกันนะคะ ก็ขออวยพรนะคะให้ปีใหม่ไทยเป็นจุดเปลี่ยนดีๆของชาวกุมนะคะสิ่งไม่ดีทิ้งไว้ในปีเก่านะแล้วก็ต้อนรับโอกาสดีๆที่จะมาถึงนี้ในช่วงหลังปีใหม่ไทยสงกรานต์นี้นะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ